Toyota CHR หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ วันนี้รับมาให้แล้ว หนึ่ง คันสวยๆเลย สภาพนี้พร้อมขายแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาสเปคตัว Hybrid อยู่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ พร้อมราคาอยู่ที่ หกแสนนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นเลยนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมดรอบคันเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สีขาวมุกสวยๆ หลังคาดำนะคะ ฟังก์ชันมีมาให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ กับราคานี้เรทผ่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ภายในคุมโทนสีดำฟังก์ชันมีมาให้จัดเต็มแบบนี้ห้ามพลาด รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วย รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกเช่นเคยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เดี๋ยวนุชพามาตะลุยกงโรงสามของเรานะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ น่าใช้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ กับรถขายดีของเราอีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ กับ Toyota CHR นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid คันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hybrid หรือว่าตัวน้ำมันล้วนตอนนี้ก็คือขายดีมากๆเลยนะคะ วันนี้จัดมาให้ หนึ่ง คันเลยนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นเลย ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ ขายอยู่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดยอดได้ท่วมๆเลยกับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันมีมาให้จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว หลังคาดำมีมาให้ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างนะคะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มาพร้อมตัวโคมไฟเนี่ยที่อยู่ใส่กิ้งสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสีขาวมุกนะคันนี้สวยมากค่ะพี่นะมาพร้อมเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยด้านหน้าตัวรถ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยสำหรับในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รอยต่อตรงนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยนะ เนียนกริบเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมานะคะ แล้วก็ได้เป็นแม็กนาลายสี two-tone ลายสปอร์ตเท่ๆหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ขอบ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ๆขาคันนี้นะคะ ดอกยางนะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ตัวสีด้านข้างนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าโดนเบียดนะคะ รอยรักยิ้มนะคะ มีไม่มีมาแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้วยตัว กระจกด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็น part เดิมจาก Toyota นะคะ ติดตั้งฟิล์มรอบคันมาให้แล้วรอบคันแบบนี้เลยสวยๆนะคะ คันนี้นะคะคุณพี่หลังคาดำตัวไฮบริดนะนะตัวไฮบริดค่ะ สวยน่าใช้เลยอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำมากๆตอนนี้เลย ขายดีมากๆค่ะคุณพี่คะรับเข้ามานะ บอกได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยแย่งกันซื้อเลยนะคะคันนี้ นะเป็นรถที่น่าใช้นะคะประหยัดน้ำมันนะขับในเมืองเนี่ยต้องบอกเลยว่าอัตราคันนี้นะคะ สิ้นเปลืองเนี่ยน้อยมากนะคะคุณพี่ขาภายในอยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยเดิมโรงงานไม่มีช้ำเลยจอทัชสกรีนนะคะระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวยคอนโซลด้านหน้าไม่มีช้ำเลยนะคะซอกประตูหัวน็อตรอยเมกอาร์คนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะไม่มีช้ำเลยค่ะพี่ๆสวยๆแผงประตูด้านข้างนะคะสวยเดิมโรงงานน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมรอยเมกองเมกอาร์คนะคะครบเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวซอกประตูนะคะหัวน็อตนะรอยเมกอาร์คแผ่นเพจนะคะวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถนะคะสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะภายในสวยแบบนี้นะคะไม่มีช้ำการันตีมาให้แล้วกระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่านะคะดีไซน์ออกมาได้แบบโอ้โหดูแบบสวยมากนะด้านหลังก็คือนั่งแบบ ถามว่าแคบไหมไม่แคบนะนะคะไม่แคบนะนั่งแบบสบายๆได้เลยนะคะเบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้ด้วยนะขนข้าวขนของได้นะนี่นะคะพี่ๆขาเบาะด้านหลังสามารถพับ ลงมาได้นะคะแล้วก็ตัวเบาะนะคะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดนะเบาะเดิมโรงงานภายในสวยๆแบบนี้ซอกประตูนะอยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะหัวน็อตแต่ละจุดนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะสภาพสวยแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยหัวน็อตรอยมิกอาร์คนะคะมีมาให้ครบแบบนี้นะคะสีขาวมุกอีกหนึ่งคันนะคะที่นุชอยากแนะนำมากๆเลยนะคะคันนี้สวยตอบโจทย์ที่นะคะใครกำลังมองหารถใช้งานในเมืองตอนนี้นะคะที่แบบว่าประหยัดแล้วก็คุ้มนะคะคันนี้ได้เลยค่ะพี่ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลย สปอยเลอร์หลังมีมาให้ครบนะคะไฟเบรกดวงที่สามหรือว่าจะเป็นตัวไฟทับทิมเนี่ยมีมาให้ครบเดิมโรงงานเซ็นเซอร์สี่จุดกล้องถอยหลังมีมาให้กระจกหลังมีมาให้ที่ปัดน้ำฝนเดิมนะคะสปอยเลอร์หลังคาดำนะคะตัวนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาค่ะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะอยู่สภาพเดิมตาสัญลักษณ์ไฮบริดนะมีมาครบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวห้องเก็บสัมภาระนิดนึงโอ้โหเก็บกระเป๋าเดินทางได้ประมาณสี่ใบได้เลยค่ะพี่คันนี้นะคะห้องเก็บสัมภาระก็กว้างๆเช่นเดียวกันไฟท้ายนะคะไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวโครงสร้างหลักนะคะไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะอยู่สภาพเดิมไม่มีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวอุปกรณ์ปะยางด้านล่างมีมาให้ครบเลยค่ะพี่นี่นะคะมีมาให้ครบเลยนะคะเดี๋ยวก่อนปล่อยรถนะคะเรามีการตรวจเช็คสภาพให้อีกหนึ่งรอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของเหลวในตัวรถแบตเตอรี่นะคะมีการเช็คให้ล้างสปาให้ใหม่หมดเลยนะคะคันนี้แค่นำมาให้ชมก่อนเท่านั้นนะคะสภาพอาจจะยังไม่พร้อมขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะรีบจองมาด่วนเลยค่ะพี่นะคะรีบโทรหานุชได้เลยนะคะภายในนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะคันนี้นี่นะคะภายในไม่มีช้ำสีสวยๆสีดำตัวเบาะ ไม่มีรอยการฉีกขาดนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตูหัวน็อตรอยเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานค่ะพี่ๆขาคันนี้นะสนใจรีบติดต่อมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง สันเหลี่ยมคมๆนะเห็นได้ชัดเลย กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยนะจากโตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำฟิล์มติดตั้งมาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะรอบคันเลยมืดมากคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบเลยนะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเครื่องคันนี้นิดนึงเนาะอ่าสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมด เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ สภาพค่อนข้างสวยเดิมนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลค่ะพี่ ไมล์เดิมแท้พวงมาลัย multifunction นะคะ เดิมสวยๆ แบบนี้เลย cruise control มีมาให้นะคะ จอ touch screen กล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้ครบเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่กล้องถอยหลังให้ดูนิดนึงนะกล้องถอยหลังมีมาให้ครบแบบนี้นะคะ โอ้โหกล้องกว้างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็จอนะคะ ระบบประมาณ เจ็ด นิ้วเนาะนะเชื่อมต่อนะคะ ตัวบลูทูบลูทูธสาย ยู เอส บี เสียบได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้เบรกมือเป็นไฟฟ้าแบบนี้มาให้แล้วนะคะ ภายในก็คือ โอ้โห สวยฉ่ำเลยนะคะคันนี้ ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยการฉีกขาดนะ นี่นะคะ ใครมองหาอยู่นะคะกับนะคะ Toyota CHR นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid ค่ะคุณพี่ขาปี ยี่สิบ นะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคะ พร้อมราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า หนึ่ง หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขออภัยที่ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวมุกแบบนี้เลยค่ะพี่ๆแม็กเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วสภาพสวยแบบนี้เลยนะด้านหน้าตัวรถไม่มีประวัติโดนชนหรือว่าพลิกคว่ำมาค่ะพี่เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะ สวยๆ ไฟหน้าตัวรถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะอ่ะสวยมากค่ะคันนี้สนใจเรทเพิ่มเติมรีบติดต่อมาเลย เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ ผสมกับตัวเบนซินหรือว่าน้ำมันเนาะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำนะคะ หรือว่าเปลี่ยนมาแน่นอนสภาพเดิมๆคันหน้าอยู่สภาพครบถ้วนแบบนี้แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวการเดี๋ยวเราเช็คให้นะคะ แล้วก็ตัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะอยู่สภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆนะคะมอกโอ้โหติดมาให้ครบเลยจากโรงงานแบบนี้นะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota CHR นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ หลังคาดำนะ สวยน่าใช้ไมล์หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นเลย ใช้งานมามือเดียวค่ะคุณพี่ขาสนใจเรียบเพิ่มเติมคันนี้รีบติดต่อมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ